สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับ พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ EP ที่ 356 ครับผม วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ FC นะครับผมสนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรมาปิด โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม มาดูพระรายการแรกเลยนะครับ พระรายการแรก นี่ครับเป็นพระรูปหล่อนะครับ เนี่ย รูปหล่ออะไรอ่ะ นี่ครับ รูปหล่อพระราชพรหมมานะครับนี่ฮะ อยู่ในกรอบเลี่ยมเก่าวินเทจครับเลี่ยมวินเทจ พระราชพรหมมานะครับ นี่ครับ วัดอะไรไม่รู้ครับผม นี่ฮะ เป็นวัดเก่าครับผมมีกิ่งด้วยนะครับปุดกิ่ง นี่ฮะกิ่งดังมากครับ พระราชพรหมมานะครับ นี่ฮะพระราชพรหมมา ลอง search หาข้อมูลดูครับกรอบเก่าจริงเอา เนี่ย400ครับผมนี่ฮะกรอบเก่าๆ รูปหล่อพระราชพรหมมานะครับนี่ฮะไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ ลอง search ใน Google ลองหาข้อมูลดูนะครับนี่ฮะได้มาอย่างนี้ก็ไม่ได้หาข้อมูลครับได้มาแบ่งปันพี่พี่ FC ครับ400ครับพระราชพรหมมารายการที่1นะครับผม ต่อไปรายการที่2อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสำนักไหนหลวง พ่ออะไรไม่แน่ใจนะครับนี่ฮะ แต่มาแบบนี้ครับเก่าจริงคลาสสิกนี่ครับ แล้วเนี้ยพระแท้ๆเนี่ย นี่ฮะ สวยคลาสสิกจริงๆแล้วเก่ามากครับ นี่นะครับ นี่ฮะโอ้โหพระ แท้ๆเก่าๆน่าค้นหานะครับนี่ฮะเอา400ครับผมนี่ครับ ดูนะฮะตรงนี้ปีกกว้างนะครับนี่ครับร่องรอยการกด นี่เนื้อแบบแม่สุดๆเนื้อนะฮะ นี่ฮะเอา ดูนะครับดูด้านหลัง นี่ฮะด้านหน้าด้านหลังด้านข้างโอ้สวยสมบูรณ์ครับเอา400ครับผมรายการที่22ครับ ต่อไปรายการที่23นะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับ เอ้ยวัดไร่ขิงครับวัดไร่ขิงนี่ฮะ ปี น่าจะปี2510ครับ12ครับนี่ฮะ นี่นะครับ ดูนะครับ ตัวหนังสือนูนๆอย่างนี้ฮะ ตัวตัดนะครับ นี่ฮะปิ้น ดูนะครับ นี่ครับวัดไร่ขิงปี12นะครับ อันนี้เอา350แล้วกันครับ ดูนะฮะเห็นไหม ดูใบหน้าดูเม็ดพระศกนะครับนี่ครับ โอ้ นี่ฮะ วัดไร่ขิงปี12นะครับเอา350ครับผม นี่ฮะรายการที่3ต่อไปรายการที่4ครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอยยายหอมนะครับนี่ฮะเป็นเหรียญรุ่นน่าจะเป็นรุ่น2ท่านครับ หรือปี2500นะครับนี่ฮะ สภาพช้ำหน่อยนะครับแต่พุทธคุณนี้ไม่ต้องบอกนะครับผมว่าสุดยอดแล้วครับ เอา450แล้วครับหลวงพ่อเงินวัดดอยยายหอมครับแบ่งปันเลย450นี่ฮะสภาพใช้ครับ นี่ฮะเป็นตากลมปิ๊กเลยนะฮะดูนะฮะเห็นไหม นี่ฮะสภาพใช้เอา450เอาแบ่งปันนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอยยายหอมนะครับรายการที่4ต่อไปรายการที่5ครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นจระเข้ครับจระเข้รุ่น2หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับตอกทบนะครับนี่ฮะทบ นี่ฮะทบ แล้วอุนะครับอุตอกลึกๆเงี้ยนี่ฮะ เป็น จระเข้ที่ได้รับความนิยมอีก เครื่องรางชนิดนึงนะครับผมของหลวงพ่อสนิทนะครับนี่ตอกโค้งลึกๆครับนี่ฮะ นี่ฮะโค้งลึกๆเห็นไหมครับโค้งลึกๆนี่ แล้วดูนะครับนี่ครับ จระเข้เป็นสันเลยครับนี่อุอุนะฮะอุเห็นไหมครับลึกๆนี่นะครับ นี่นะครับจระเข้รุ่น2ท่านนะครับนี่ฮะ พ่อสนิทวัดลำบัวลอยครับ ลำบึกอ้วนตึบมีตะเข็บข้างด้วยนะครับนี่ฮะตะเข็บข้างเห็นไหมครับ อันนี้เอา650แล้วกันครับพระ นี่ฮะได้รับความนิยมอีกประเภทหนึ่งของหลวงพ่อสนิทนะครับ จระเข้รุ่น2นะครับนี่ฮะ650ราคานี้ผมว่า นี่ฮะ สวยงามครับ นี่ครับ หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับ สวยงามครับรายการที่5นะครับ นี่ฮะต่อไปรายการที่6เป็น นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์นิยมสภาพแบบ ค่อนข้างที่จะ นี่ฮะใช้มาครับเหมือน สงครามโลกครั้งที่2นะครับ ดูนะครับพระอาจจะใช้มาครับแต่เนื้อโหดมากครับดูนะเนื้อ เนี่ย ดูใบหน้านะครับนี่ครับ ดู นี่ฮะ โอ้พระสวยงามครับองค์นี้นะฮะ แล้วดูใต้ฐานนะครับเห็นไหม ธรรมชาติเขานะครับ หลวงพ่อเงินครับนี่ฮะน่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับอีกองค์นะครับที่เป็นพระค่อนข้างสภาพใช้นะครับ นี่นะครับ องค์นี้ขออนุญาตเอา450แล้วกันครับนี่ฮะ รายการที่6นะครับ450ต่อไปรายการที่7อันนี้หลวงปู่ยิ้วครับผม นี่ฮะเป็นพระนครปฐมครับ นี่ฮะเป็นพระแบบ หล่อโบราณเป็นพระชัยหล่อโบราณอ่ะ ค่อนข้างที่จะหายากครับ หลวงปู่ยิ้วนะครับ วัดบางแบนอะไรนี่ครับผมจำชื่อวัดไม่ได้ครับแต่เป็นพิมพ์หลวงปู่ยิ้วนะครับนี่ฮะ ดูนะฮะหล่อโบราณ ที่เนื้อเกิน เข็บนะครับ เอา650แล้วกันครับหลวงปู่ยิ้วนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับหลวงปู่ยิ้วนครปฐมนะครับนี่ฮะ เอา650ครับรายการที่7นะครับ ต่อไปรายการที่8เป็นนี่ฮะ รายการที่8เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับขี้ตาสามชายจีวรคว่ำนะครับผม สามชายหรือสี่ชายสามชายแม่นไม่ค่อยแม่นพิมพ์ครับพี่ๆอะไรดูแล้วนะ นี่แม่นพิมพ์รู้ เนี่ย รู้พิมพ์จัดไปเลยครับนี่ฮะ จะได้มาแบบนี้ครับดูตะเข็บเห็นไหมประกบหน้าประกบหลังเห็นไหมครับ หน้าท่านจะเงียนๆขึ้นเนี่ย นี่นะครับพิมพ์นี้หายากครับ นี่ฮะ นี่จุบตุ่มเดือดนะครับตุ่มเดือด โอ้ สวยงามครับดูนะฮะ พระอาจจะสภาพใช้มาดูใบหน้าเสียนนะครับเสียนกลม ใบหน้านะครับลึกๆดูขี้ตานะครับนี่ฮะตะเข็บข้างเหมือนกันครับนี่ฮะเห็นไหม เนี่ย ประกบหน้าประกบหลัง อันนี้เอา550นะครับนี่ฮะชอบยังไงก็ นี่ฮะดูเห็นไหม หน้าหลังเห็นไหมครับโอ้ดูง่ายครับพระนี่ สวยงามครับสบายตารายการที่8นะครับเอา550นะครับนี่ฮะ นี่ฮะกำไรบางๆครับผมมาแบ่งปันพี่ FC นะครับ ต่อไปรายการที่9ครับ สมเด็จฮะอันนี้สมเด็จได้เป็น ฐานคู่ครับดูนะครับดูเนื้อนะฮะเนื้อโอ้โหเนื้อจัดมาก นะครับเนื้อจัดจริงๆนี่ครับเห็นไหม เราดูนะครับ นี่ครับนี่คือฐานคู่ด้านข้างนะครับเห็นไหม นี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับ เนี่ยมวลสารโอ้โห เพียบเลยครับมวลสารนะครับ สมเด็จฐานคู่นะครับ เนี่ยค่อยๆไล่ดูนะครับนี่ฮะ ดูนะครับเห็นไหม โอ้โหเนื้อจัดจ้านมาก เอา450แล้วกันครับนี่ฮะฐานคู่นะครับ450นี่ฮะ ดูอีกทีนะครับแม่เนื้อ เข้มๆนี่ฮะนี่ฮะ สวยจริงๆครับ450รายการที่9นะครับ ต่อไปรายการที่10ที่10นี้เป็น นี่ฮะวัดคลองขอมครับพิมพ์บัวเล็บช้างนะฮะเป็นหล่อโบราณครับนี่ฮะ เนื้อแบบหล่อโบราณครับ เก่านะครับนี่เห็นไหม ร่องรอยการ เทโลหะแล้วทีนี้เกิดนี่ฮะ พวกคราบความคราบไอเนี้ยความเก่าคราบ ฝุ่นละองละอองเนี่ยจะลอยอยู่บนเหนือองค์พระนี่ครับนี่ฮะ แต่ซอกลึกแล้วองค์พระเนี่ยเป็นหล่อโบราณครับนี่ตะเข็บนะครับ ด้านหลังนะครับเห็นไหม เนื้อหาค่อนข้างดีครับนี่ฮะ นี่เป็นพวกเม็ด ขี้เบ้าครับนี่ฮะเห็นไหม ฝังอยู่ตามองค์พระนี่ครับเนี่ย นี่นะครับ ด้านข้างเขาจะเป็นแบบนี้ นี่เอา650กันแล้วกันครับนี่ฮะขออนุญาตแบ่งปันที่650ครับ นี่ฮะชื่นชอบยังไงก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับนี่ฮะ วัดคลองขอมพิมพ์บัวเล็บช้างหรือแคปรูปนะครับ เทียบพิมพ์ดูได้นะครับ นี่ฮะ ตาม Google หรือตาม นี่ฮะอินเทอร์เน็ตนะครับผมนี่ฮะลองเทียบพิมพ์เทียบตามหนังสือก็ได้นะครับ ว่าใช่วัดคลองขอมบัวเล็บช้างว่าครับนี่ฮะ650รายการที่10นะครับผมต่อไปรายการที่11เป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้สมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนื้อหา นี่ฮะความเก่าธรรมชาติ ดูนี่ฮะ นี่ครับชื่นชอบยังไงก็นี่ฮะโทรปิดได้เลยนะครับ ค่อยๆไล่ให้ดู ช้าๆนะครับนี่ฮะ พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะฮะเอา450แล้วกันครับนี่ฮะสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนี่ยธรรมชาติสวยงามดีครับนี่ฮะ ด้านหลังนะครับเอา450ครับรายการที่11ต่อไปรายการที่12มานี่ครับ นี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ นี่ฮะ เขาเรียกพิมพ์นิยมครับ นิยมนะครับผม จะเป็นนิยม AB นี่ผมไม่ค่อยแม่นพิมพ์ครับเอาเป็นว่าเป็นพิมพ์นิยมครับนี่ฮะ เราดูนะครับ นี่นะครับผม โอ้โหพระ สวยงามเลยครับนี่ฮะ เราดูใต้ฐานนะครับเห็นไหม ร่องรอยเห็นช่อชนวนอยู่ นี่ฮะ เอา450ครับผมนี่ฮะ พิมพ์นิยมองค์นี้น่ารักมากครับ450ครับจัดไปรายการที่12ต่อไปรายการที่13เป็นนี่ครับ นี่พระสมเด็จเขาเรียกว่าเศียรบาทอกคุดนะครับ นี่ฮะดูความเป็นธรรมชาติความเก่านะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมเนื้อหานะครับนี่ ดูพิมพ์นะครับดูพิมพ์ แล้วดูเนื้อนะครับ เนื้อองค์พระเขาจะแบบ ดูนะฮะ ข้างนะครับเห็นไหมครับ ด้านหลังครับ นี่ครับธรรมชาติเขา นี่ฮะ นี่ครับเอา450ก็แล้วกันครับเศียรบาทอกคุดนะครับใครไวใครได้เลยนะครับผม นี่ฮะ เศียรบาทอกคุด ต่อไปรายการที่14ครับ14นี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับอยู่ในกรอบเลี่ยมสวยงามครับดูใบหน้าของหลวงพ่อนะครับนี่ฮะ เราดูความเก่า นี่ฮะสาสนิมแดง สาแดงขึ้นแบบองค์พระน่ารักมากครับแล้วนี่ฮะ นี่ฮะ ใต้ฐานนะครับร่องรอยช่อชนวน สวยงามครับนี่ฮะเอา450ครับผม ขออนุญาตเปิดที่450ครับพิมพ์นิยมนะครับรายการที่14ต่อไปรายการที่15นี่ครับ อันนี้ได้มาแบบนี่ฮะเขาเก็บอยู่ในกล่องอย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะพิมพ์ใหญ่ ดูนะครับ นี่นะครับ วัดปราสาทพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ โอ้โหดู คือวัดปราสาทเนี่ยนี่ฮะเม็ด แร่นะครับเม็ดแร่เนี่ยแร่ธรรมชาติ แร่เขาจะอยู่ด้านหลังนะครับนี่ครับแล้วเนื้อนี่แห้งเก่าจริง วัดปราสาทปี06นี่ครับผม แล้วอุดรูนะครับเนี่ยการเสียบด้วยรูนะครับนี่ฮะ แล้วเป็นพระที่แบบ สวยเดิมเลยครับนี่ฮะพิมพ์ใหญ่นะครับวัดปราสาท นี่ครับ อันนี้เอา950แล้วกันครับนี่ฮะ หาไม่เจอแล้วนะครับวัดปราสาทเนื้อดำเงี้ยเนี่ยเนื้อดำเนี่ยหายากครับ950ราคานี้ผมมองตรงว่า นี่ฮะไม่เจอแล้วนะครับ นี่นะครับวัดปราสาทพิมพ์ใหญ่ หายากครับ950นี่ครับ นะครับ เก็บไปอย่างดีเลยฮะ รายการที่15นะครับ ต่อไปรายการที่16เอานี่ดีกว่าครับ นี่เป็นขี้ตานะครับขี้ตานี่ฮะ ขี้เบ้าเดิมๆนะครับขี้ตา น่าจะเป็น4ชายหรือ5ชายนะครับนี่ฮะ ขี้เบ้าเดิมพระสภาพใช้ตามกาลเวลาธรรมชาติครับ นี่ฮะเราดูก้นนะฮะ เหมือนเดิมครับก้น สวยงามจริงนี่ฮะ เอา450ครับผมนี่ครับขี้ตา สวยงามครับ450โอ้โห สภาพใช้นะครับ450แหม่ น่ารักครับ ต่อไปรายการที่17 17นี่เป็น สมเด็จครับพระสมเด็จองค์นี้นี่ผมบอกตรงว่าเนื้อเขาแบบแกร่งหนึกนุ่มนะครับนี่ฮะได้มาแบบนี้เลยครับ เอาเป็นว่าพี่ๆใดดูแล้วชอบนะครับเนี่ยดูแล้วแบบสนใจนะฮะ นี่ผมดูเป็น พิมพ์ JD นะครับดูนะฮะ ผมจะให้ดูเนื้อครับเห็นไหม เนื้อเขาเนี่ยแบบ นี่ฮะเห็นไหม เนื้อเขาธรรมชาติและสวยจริงๆอ่ะ นี่นะครับ จะดูนะครับเห็นไหมครับ โอ้โหเนื้อ สวยงามจริงครับแล้วดู เห็นไหมครับ แม่ แล้วดูนะครับด้านหลังนะครับโอ้สวยงามครับ เนี่ยความเก่าเขาจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ฮะ นี่นะครับ สมเด็จทรงเจดีย์นะฮะ เนื้อสวยจริงๆดูนะครับ นี่ครับ หนึกนุ่มครับหนึกแล้วก็นุ่มครับ นี่ครับสมเด็จทรงเจดีย์องค์นี้ครับขออนุญาตเปิดที่800 บาทนะครับนี่ฮะ800นะครับพี่ๆใดดูแล้วชอบนะครับนี่ครับ800ครับดู เนื้อองค์นี้เห็นไหมครับ ดูนะครับ800 บาทครับราคานี้ที่สุดยอดแล้วครับนี่ฮะ รายการที่17นะครับ ไปรายการที่18นี้เป็นพระปิดตาครับปิดตาเนื้อโลหะเก่าๆอมเขียวนี้ครับนี่ฮะ นี่ฮะดูฮะอมเขียวแล้วสวยมากดูนะฮะเก่าจริงดู คราบความเก่าเป็นปิดตาไม่ทราบสำนักนะครับ นี่ฮะเนื้อแบบโทนเหลืองอมเขียวเลยนะครับ เป็นปิดตาพิมพ์โบราณครับโบราณ นี่ฮะ ทราบที่จัดไปเลยนะครับนี่ครับเอา700 บาทนะครับ700 บาทรายการที่18นะครับ ต่อไปรายการที่19ครับ19นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับนิยมหน้าแบบ หน้าสวยมากครับดูนะฮะ แล้วดูองค์พระล่ำ เนื้อโลหะแน่นๆเงี้ยดูนะฮะเห็นไหม ซอกลึกๆความเก่าเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ฮะ องค์นี้นี่บอกตรงเลยว่าหายากมากครับพิมพ์แบบเนี้ย เราดูนะครับเห็นไหมเนื้ออมเขียวล่ำล่ำบึกๆเนี้ย นี่ฮะช่อชนวน ถุงเดือดนะครับแล้วก็ นี่ฮะเป็นพระ มีขี้เบ้าด้วยตามซอกครับนี่ฮะสวยจริง นี่เอา600 บาทนะครับขออนุญาตเปิดที่600ครับนี่ฮะ600 บาท นี่ฮะ โอ้ล่ำบึกเลยนะครับองค์เนี้ยล่ำบึกจริงๆสวยงามครับ600ครับรายการที่19ครับต่อไปรายการที่20ผมได้สมเด็จนี่มาครับนี่ครับ น่าจะเป็นฐานแซมครับ มาดูนะฮะดูเนื้อนะครับ เนี่ย นี่ครับฐานแซมแล้วสวยจริงๆแล้วเนื้อหาเก่าครับ ดูด้านหลังนะครับเห็นไหม แกะเลยครับแกะให้ดูกันจะๆเลยครับวันนี้ สมเด็จฐานแซมนะครับ นี่ครับ นี่ฮะตรงนี้จะมีร่องรอยการชำรุดไปนิดๆครับหรือการกระทอกไป โน้มใจดูความเก่าของเขา ดูนะครับ นี่ฮะความเก่า นี่ฮะโอ้โหเก่าจริงคลาสสิกมาก เนื้อแกร่งเก่า แก่งแล้วก็เก่านะครับเก่าแม่ นี่ฮะเห็นไหม แล้วโอ้โห ดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยหายากครับ เนื้ออย่างเงี้ย ดูคราบความเก่าเขาเห็นไหม คลาสสิกจริงๆครับภาพนี้นะฮะ ดูด้านข้างครับนี่ฮะชื่นชอบไงครับโทรสอบถามกันครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม นี่นะฮะ สมเด็จ พิมพ์ ฐานแซมครับ โอ้โหเนื้อ 700 บาทนะครับผมขออนุญาตเปิดที่700นะครับฐานแซมตรงนี้นะฮะนี่ฮะ บ้านๆจริงๆเลยนะครับนี่ครับรายการที่20นะครับฐานแซม700 บาท ต่อไปรายการที่21ครับ21นี้เป็นนี่ฮะวัดขวางครับ วัดขวางองค์นี้เป็นพระสังฆจายครับวัดขวาง องค์นี้นี่บอกตรงเลยว่า แม่เนื้อสวยจริงๆครับ นี่นะฮะขออนุญาตแกะเลยนะครับ แน่นปลักเลยนะฮะ นี่นะฮะ องค์นี้นี่สวยมากแล้วก็ผิว แบบ ดูนะฮะผิวพานะฮะโอ้โหผิว นี่ฮะยุคหลวงพ่อเงินเลยนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ สวยจริงๆครับวัดขวางตรงนี้นะฮะเป็นพระสังฆจายพิมพ์วัดขวาง ดูโลหะนะครับโลหะไม่ธรรมดานะครับเนี่ย แล้วดูเก่าเก่าจริงๆฮะนี่ฮะ ดูนะครับ หายากครับนี่คราบขี้เบ้าเดิมครับนี่ฮะ เห็นไหมครับเนื้อเขาโลหะเขา แม่สุดๆเลยครับ นี่เป็นพระสังฆจายพิมพ์วัดขวางนะครับ เห็นไหม ดูใต้ฐานนะครับโอ้โหเนื้อหา นี่ฮะ ตัวจริงครับองค์นี้ตัวจริงนะฮะ สังกัจจายวัดขวางนะครับยุคหลวงพ่อเงินเลยนะฮะ นี่ครับอันนี้เอา600 บาทนะครับขออนุญาตเปิดที่600นะครับนี่ฮะ ชอบยังไงโทรมาปิดหรือโทรมาสอบถามกันได้นะครับนี่ฮะยุควัดขวางจริงครับ นี่ครับพระสังกัจจายยุควัดขวางเลยนะครับ โอ้โหเนื้อหา นี่เนื้อแบบจัดจ้านมากเลยครับนี่ฮะวัดขวางนะครับ เห็นไหม โอ้โหเนื้อต้องอย่างนี้ครับนี่ฮะ ยุคเก่าเลยนะครับ นี่ฮะเก่าจริงครับรายการที่21นะครับ600 บาทครับนี่ฮะวัดขวางนะครับหายากมากครับนานๆจะเจอองค์นะครับผม ต่อไปรายการที่22ครับ22นี่ก็นี่ฮะบ้านเดียวกันเลยครับได้มาอีกองค์นะครับ นี่ฮะ นี่ครับอันนี้เป็นวัดปราสาทครับ เป็นพิมพ์อาปาเช่นะครับนี่ฮะอาปาเช่ คือเป็นพิมพ์ที่แบบค่อนข้างที่จะ เนี่ยหายากโทนเนื้อดำนะครับ นี่เห็นไหม โทนดำเลย เราดูนะครับเห็นไหมความเก่านี่เม็ดขาวๆนี่คือเม็ดบางขุนพรหมนะครับนี่ฮะ เม็ดสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะนี่ ดูนะฮะ ดูเนื้อนะครับเนี่ยเม็ด แล้วดูนะฮะเม็ดแร่ที่เขาโรยนะครับนี่ครับธรรมชาติมากเลยนะโอ้ดู นี่ฮะ อาปาเช่องค์นี้ถือว่าสวยมากครับเนี่ยเขาเก็บนานแล้วครับ นี่นะครับเราดู รูเสียบนะครับนี่ธรรมชาติเลย แล้วมีเม็ด นะฮะเขาเรียกว่าส่วนผสมเม็ดของบางขุนพรหม เนี่ยสีขาวเนี่ยเต็มองค์ผ้าครับนี่ฮะประปรายนะครับประปราย นี่ตรงใบหน้านี่ฮะให้เห็นอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม นี่อาปาเช่นะครับพิมพ์อาปาเช่หลวงปู่ทวดวัดปราสาทปี06ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ เม็ดแร่เห็นไหม เม็ดความเก่า ดูนะฮะเห็นไหม แร่เขานี่ฮะ เม็ดดำ อู้น่ารักมากสวยจริงๆครับวัดปราสาทปี06เนื้อดำนะครับโทนดำก็หายากครับ นี่เอาแบ่งปันเลยเอา950ก็แล้วกันครับนี่ฮะหายากครับ เดิมๆเลยนะครับนี่ถ้าไป นี่ฮะถ้าไปตกกับเบอร์ใหญ่ก็แพงเลยนะครับนี่ฮะ นี่แบ่งปันเลยครับ950ครับ อาบาเช่เนื้อดำนะครับ รายการที่22ต่อไปรายการที่23ครับ รายการสุดท้ายแล้วกันครับวันนี้ นี่ฮะสุดท้ายนะครับ วันนี้ผมได้ พระหูยาลพบุรีมานะครับ อันนี้เป็นพิมพ์อกกากบาทนะครับนี่ฮะซึ่งเป็นพิมพ์อีกพิมพ์ที่ค่อนข้างจะหายากครับ เห็นไหมครับ แล้วมีสนิมตีนกานะครับดำๆเนี่ยขึ้นเต็มนะครับนี่เป็นเนื้อชินเงินนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ ตามซอกนะครับดำๆเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นเนื้อชินเงินอกกากบาทนะครับนี่ฮะเห็นไหม นี่ฮะหายากดูใบหน้าครับ นี่ฮะ ดูนะครับแล้วความเก่าความคลาสสิกของเขาเนี่ย สนิมตีนกานี่ครับ ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ใช้สิ่วตัดนะครับนี่ฮะ ดูเห็นไหมสนิมตีนกาดำๆเนี่ยขึ้นเต็มองค์พระ คืออย่างเงี้ย มันทำเก๊ไม่ได้ครับเนี่ยอย่างนี้ครับ เก่าจริงครับนี่ฮะ อกกากบาทนะครับ โอ้นี่ฮะนี่ร่องรอยการใช้สิ่วตัดนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ พระดูง่ายครับอกกากบาท นี่นะครับ เนี่ยซอกแขนลึกๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พระหูยานนะครับ ลพบุรีอกกากบาท สวยจริงๆครับพระองค์นี้เดิมๆเลยนะฮะนี่ฮะ รายการที่ 23ครับองค์นี้นี่ขออนุญาตโทรสอบถามได้นะครับผมขออนุญาตเปิดสอบถามครับ นี่ฮะขออนุญาตเปิดสอบถามครับรายการสุดท้ายรายการที่23ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆท่านใดครับ สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ ก็โทรสอบถามโทรมานี่ฮะเบอร์โทร 0892141595 ครับ วันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ